เทศเทิงบ่ได้อันหัวกันไหนวานนี้บ่วานนี้
ป้าแมงหลอย ต้มแมงผูกิน
ต้มแมงภูกินบ่จันมันดียังจังต้มแมงภู
ป้าเลยเฮือน ใส่ล็อกอีก เบิกขึ้นไปเช็คกันพี่น้อง
เจอกันอีกคือเก่ามื้อนี้กะเจอเวียนมาทางนี้มัน
ขึ้นไปเช็คกันโอ้ได้ฮอตจักใหม่ ขออนุญาตขึ้นเฮือนหน่อยเด้อป้าเถอะมีแนวล็อกอีกบาทนี่บ่ธรรมดาผู้มีล็อกในล็อกนอก อันนั้นคือบ่ปิดเลย สวัสดีและสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC เนาะมื้อนี้ก็อยู่
เจ้าหน่อยบุญเกิงสิมาได้นี่เนาะ
บ้านน้องลอยคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้ก็
อันนี้คือว่าสิเอิ้นอ้ายบุญเกิงได้บ่เห็น
มาทางบ้านน้องลอยพี่น้องเอ้ยเนาะทางบ่าวจ่อยก็ได้เดินทางเข้ามาฮอดเทือนฮอดซานเพิ่นเป็นที่เรียบร้อย
คือว่าบ่เห็นไผห้อยมี
มื้อนี้ก็ เห็น
เบิ่งกันนะดิ
อ้ายบุญเกิ่งนอนโคโลอยู่พี่น้องเอ้ยบ่ฮู้ว่าเพิ่นเป็นหยังไปไปเบิ่งไปชมนํกันเลยพี่น้องบ่จักซาเสียเวลาจังไดก็เป็นกำลังใจให้ในเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะไปไปเบิ่งเลยว่า ไอ้บุญเกิงหรืออหย่างนอนโคโลนี่พี่น้องฟ้าเถอะพี่น้องเฮ้ออีหยังอันนี้ต้นไม้นอน โอ้คิดว่าไอ้บุญเกิงนอนฟ้า
ก็บ่เคยเฮ็ดฮะ
เอ๊ะน้ำมันไปปึ้งอยู่
จังนี่มันอับลายเบิ่งดอมึงก็เด้อพี่น้องเด้อ
ปอได้ของใหม่อีก
เนาะ
ก่อยสิเอิ้นนายมันเกิ่งนะบ่เห็นแนวได้
ปอ จักแล้วถ่ายเลยจัก
ป้า
เอาขึ้นเหรอ
เอาขึ้นที่
อ่า
บ่แม่น
ฮะ
อ๋อได้ของใหม่แล้วสิเฮ็ดเตาบ่นี่ต้นจิกน้องโคโล
ต้องเอาลงแล้วบ่ เออได้ได้
กวายกวาย
ของใหม่
คอยว่าแล้วเท่านั้นนะ คือจะมาติดดอก
เฮ็ดเฮ็ดสีแดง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 ๆได้อบ่มันอยากติดบ่ครับ
เลื่อนสอบเจ้าดิ
บ่
เอา
เออจ้ะ
เอา
จักคือใหม่อยู่คือติดยากเนาะ
เออ
โอ้ยบ่ได้บ่คำเลย
เบิ้ง
โอ้ยยอมมาเชื่อได้มันเกิงพี่น้องเอ้ย
บอก
ติดจักแล้วบ่ได้
น้ำมันหมดคือน้องลอยเว้าไปจัก
นี่แมงอันนี้บ่เวียง
ฮะบ่แม่นเนาะมันยังหลายอยู่
ติ
แต่นี่มัน
ข่อยก็อยู่เพื่อนที่ นี่อะคือมันคือกันอยู่บ่
แล้ว
อะไรบ่เวีย
ฮะติดยากเนาะ
เดี๋ยวเขาจะไปที่เจ้าบ่
ยันวะ
ติดง่ายบ่เราติดมื้อเช้านี่น้องดอยบ่น้ำมันท่วมนะตรงเอาขึ้น เอาเอาขึ้นอันวิวมัน
อันนี้บ่
ตัวปั๊มนะ
ไหนนี่
เออ
ขึ้นนี่ได้
โอ้
ตัวนั้นมันลงอยู่เลย้
โอ ยต้นไม้ล้มเนาะนายเกิ่งเอ้ยยังเหลือต้นหนึ่งอ้าวสวนก็ตัดแล้ว มาบัดนี้ก็
ต้องสิติดเนาะ
แปลกแท้น้องลอยไผเอ้ยน้องลอยตัดนี่ น้องลอยป้าเถอะถามน้องลอยว่าได้อยากปากเลยบ้า
ว่าว่าอย่างฮ้อนฮ้อน
น้องลอย
ต่อยให้เกิด
ได้ยินบ่เอิญนะป้าคือได้บันไดใหม่แท้บาดนี้มาน้องลอย เห็นในไหนคือได้บันไดใหม่ไม่ใช่แล้ว เห็นหยังอันนั้นน่ะ
แต่งเสื้อก่อน
แต่งเสื้อ
ตากเสื้อ
เห็นในไร
อืมสบายดีบ่เจ้า
ป้าโทอุ้มลูกไปใช้ตามผัวบ่
บ่
ผัวไปใช้
อย่าลบพูด
ว่าสิอัน
เห็นหยังอยู่รูปน่ะ
น้องจัก
จักแล้วพอแล้ว
เอาจักเนื้อใดถาม ว่าจักเหลว
เฮ็ดทางบ่ได้น้องดอยนี่สบายดีก่อนจากย่างปุ๊บข่อยอันขึ้นเทิงพี่สิไปนั่งอยู่ไส
นั่งอยู่แล้ว
นั่งอยู่เตียงบ่เฮ็ดเฮ็ดเทิงบ่ได้อันหัวกันไหนบ้านนี้บ่บ้านนี้
ป้าแมงหลอย ต้มแมงผูกิน
ต้มแมงภูกินบ่จังมันดียังจังต้มแมงภู
พี่น้องเอ้ยคนอื่นกา
ป้าเลยเฮือน ใส่ล็อกอีก เบิกขึ้นไปเช็คกันพี่น้อง
เจอกันอีกคือเก่ามื้อนี้กะเจอเย็นมาทางนี้มัน
ขึ้นไปเช็คกันโอ้ได้ฮอดจักใหม่ ขออนุญาตขึ้นเฮือนหน่อยเด้อป้าเถอะ
เจ้านี้มาดูวันนี้
มีแนวล็อกอีกบาทนี่บ่ธรรมดาผู้มีล็อกในล็อกนอก อันนั้นคือบ่ปิดเลยสงสัยเราเปิดให้มันแจ้งเด้พี่น้อง คิดว่าป้าเถอะใส่กุญแจกาแค่
หาไปไหม
อ่า
เลี้ยงกินน้ำกับพัวลงคือเก่าอะ
สมพัก เก่งปลา
กล้ากินน้ำเจ้าต่อไป
บ่ธรรมดาพี่น้องบ้านนายเกิงผู้อ๋อโถโอ้เอาขึ้นแล้วพี่น้องเอ้ยว่าเพิ่นต่อขึ้นอีกกันหนึงลาว เอาขึ้นแล้วพี่น้องเอ้ยลาวตากผ้านี่บันได ลาวตากผ้าก็ไม่ลาวบันไดลาวก็ไม่เฮ้ยเฮือนกับผู้สองสี่ห้าคันป๊าดอันนี้ก็ต่อขึ้นอีกพี่น้อง ถือว่าเรียบร้อยสุดยอดป๊าแม่แม่กินเชื่อป๊าดเธอน้องลอย
ไปนอนอยู่ป่าเป็นหยังคือบ่นอนอยู่เฮือนนี่
บ่ม่วน
บ่ม่วนแม่นบ่
ว่าเจ้าขี้คร้านเอาลูกมาคอยบ่
จะเว้านะปินหน้ามาพี่ดิปินหน้า
แม่นบ่
FC เพิ่นเบิ่งกว่า
เอ้ยล่ะนั่งดีๆได้ไหม
จะเว้าแนวไหนก็
คือว่าเจ้าขี้คร้านเอาลูกนำคอยบ่บ่เขาบ่ได้ขี้คร้านมันบ่ม่วน
เอาบ่ขี้ข้านคือไปซะ
ไปนำพอนุชอยู่อยู่เฮือนก็อยู่นำกัน
เราก็อยู่เฮือนอยู่บ่แม่นบ่
แม่น
แม่น
เจ้าไปกับไผผัวเจ้าน่ะ
ไปผู้เดียว
ไปผู้เดียว
อืมเอาน้องลอยสบายดีเด้อ
อืม สบายดีบ่จิตบ่นี่บ่
อืมบ่จิ
อืมบ่จิต
สบายดี
เบาคำสิดอก
บ่คำ
เออว่าบ่คำ
เสียความรู้สึกเด้
สบายดี
เออ
จำบ่ได้
เนาะ
จำบ่ได้แล้วเฮ้ย
คือว่ามาเรื่อยอยู่
เป็นหยังคือจำบ่ได้
บ่ได้บ่ได้เห็นหึงเลย
มาไอ้บุญเกิงคือจำได้ตลอดแท้
เจ้าว่าจุข่อยมาจากคนเฉยเด่น
ไป
เจ้าว่าจุข่อยมาจากคนนี่
มาจะคนชุกข่อยมามื้อนี่
สอง
มาชอง
เด้อ
อ้ายมาสองคน
โอ้เห็นว่าลึกว่ะนี่น้องลอยผมนั้นเลยคิดทำนางกินเนี่ยว่าไปก่อนเลย
จะคนนี่หนึ่งสองจะคน
มาจากคน
มาจะคนเดียว
จักแล้ว
ฮะ
สามคน
เออ
เออเนาะใครอยู่ด้วยเด็ก
เออ
เออ
ก็เอามาชอง
มาสองคนเนาะตื่นตื่นดี
บ่าวนุ่งบ่าวนุ่งมาถ่ายบ่ละหารกกใหม่
มาทายเลย
ฮะ
บ่นงแม่ซอยตัดไม้
บ่าวนุ่งมาจักตัดอันนี้
มานี่
เออ
เราไปผู้คอย
แม่นอยู่ เราเคยจับบ่
บ่นงบ่งซื่อๆ
บ่าวนุ่งเบิ่งชื่อบ่
อืม
คิดว่าบ่าวนุ่งเป็นคนตัดนะ
บ่แล้วอยู่คันนี้ผู้คอยนี่แหละแต่เช้านี้มันเฮ็ด
อืม
ผัวเจ้าเช็ดทานบ่
สิเฮ็ดทานแล้ววะ
โอ
เราก็ยังบ่จัก
้
มันว่าข้อยสิเฮ็ดทานมีแล้วข้อยสิเฮ็ดทาน
ได้เงินอยู่ใช้ไปซื้อจักนี่คือว่าบ่มีเงินจะกี่เบา
ไผย่างไปพุ่น
บ่นะข่อยถามเจ้าบ่ต้องไปเนมเบ้าเรื่องคนอยู่ทาง ว่าจบดิ
ไผ
ในเงินอยู่ใช้คือไปซื้อจักรคือว่าบ่มีเงินจะกี่
เอาเงินมาแต่ใส่
เงิน
ฮะ
จักเลี้ยวขอดูฮูแล้วตัวนั้น
เอา
โอ้เป็นผัวเมียกันคือสิบ่ฮู้
ขอบ่ได้เฮ็ดเงิน
บ่ได้เห็นเงิน
ขอบ่ได้เฮ็ด
บ่เห็นนะใช้คือว่าบ่ลาวให้จับอยู่เมื่อวานนี่ฮะเฮียนตัวเออเจ้าเฮียนตัวเด้อข่อยฮู้อยู่เด้อ
เนาะ
ข่อยจะถามเจ้าชื่อเด้ออันนี้นะ
อืมอืม
ฮะ
ผู้ก็ชื่อจักอะไร
ผัวไปชื่อจัก
เด้อ
เบิดเลยบ่
หมดเลย
แม่นบ่
แม่
เท่าไรชื่อจังเนี่ย
ก็ดูผู้นำแล้วตัวนี้นะ
เอา
มันคอยเป็นผู้สื่อผู้
ผัวเป็นผู้ซื้อ
อืม พอบ่ได้ไป
แล้วก็
เพิ่นเอาเงินให้เท่าไหรเมื่อวานนี่
ไผเอา
บ่เล่าให้นะ
ไปจักเขา
อืมบ่ได้
ตู้อยู่นะนี่นะ
เอ้ยฮู้อยู่ห่างอยากตัวเราอยากอยากตัว
รู้จักอยู่บ่หรือว่าบ่จัก
อยากอำอำมานะเนาะ
อยากแคไปเลย
อยากอำไว้อะนะ
ไม่ยังสิบ่ฮู้ข่อยเบิ่งคลิปอยู่เจ้าอย่าไปเฮียนตัวข่อย
แม่นบ่น้องหลอย
ขอบ่ได้ตัวนะขอบ่เห็นอยู่อีหลี
บ่เล่าให้บ่เงินวานนี่เอา
ให้พันหนึ่งให้ให้คอย
เออ
อันไหน
ให้เจ้าพันหนึ่ง
โดให้
ให้ผัวเด้
ผัวผัวหัน <laughs> เอาลุงพอนุชผัวหัน
ผัวเอาน้ำมันอันนั้นน่ะผัวไปชื่อจักเลย
อันนี้ อันนี้ โดอันนี้เงินคอย
ผัวน่ะบ่ได้ให้เจ้า
บ่
อืม
ชื่อจักแล้วจบตอนนั้น
อืม ฮะชื่อจักดับเบิลเลยเราเว้าบ่
หมดเลย
โอ้สองล้านปลายพุ่นได้จักกันเนาะล้านปลายคำมานั่นก็ประมาณล้านปลายนะ
สิติดลองเบิ่งจักใหม่บางทีก็ติดยากกันพี่น้องเอ้ย
ไปขายจะไปขายเจ็ดเชนคืออันนั่งใบไอ้เทิดได้เนาะ
อืม
ชื่อมาได้บัดเมื่อย
น้ำมันหมดแล้วสิติดในไรมันสิติดบ่จ้ะโว้ย
เบิดที่ไหน
บ่จักโมแม่นหยังดอกเราย่านเราผสมสองที่หน่อยมันติดเนี่ยชมแทงทีหน่อยเนาะ
กินน้ำมันหลาย
แม่นคนน้อยๆ
เพราะว่าสิติดเบิ่นเจียงจักให้ตาเกิง
ปล่อยเรามาเลยดิ
ตื่นนอนอยู่ป่าว่าไปนอนอยู่ป่าว่าพี่น้องเลยเนาะ
ว่าดึกแท้เนาะ
จักเว้าในใดนางดอยก็จักเล่าไปหยังเว้าเล่าแหละ
ค่อยค่อยเว้าแล้วยังคอยบ่ได้ไปคอยนอนอยู่เทียงลูกป้าก็มีแล้วไปหาอยู่ไสอยู่เฮือนก็
โอ้ยยังงงเลยเนาะเว้ย
มีแล้วป้าหั่น
มีอยู่ดอกยันคือเว้าว่าบ่อยากเอาลูกช่วยเมียน่ะ
แบบนั้นแล้ว
เนาะบ่จ้อย
อืม
บ่อยากเอาลูกช่วยเมียแต่ไปนอนบัด
แต่นอนอยู่ป่าเลย
คอยซักเครื่องเร็วเร็วอยู่อยู่เฮือนเด้อคอยไปได้คอยไปเร็ว เจ้านี่
เราซักเครื่องได้แล้วก็ไปที่บ่
พายชักเครื่อง
เอาผัวเจ้าน่ะ
คอยนี่แหละชัก
เจ้าว่าซักเครื่องนั่น
โดย
เออเกียผัวซักเครื่องแล้วแล้วค่อยไปก่อนเด้อว่าซั่นน่ะ
โว้ย ยังเฮิกมันสิชักเครื่องลูกบ่คอยนี่แล้ว
บ่
เจ้าว่าเป็นคน
เรียกว่า
อื้อ
ชักนะ
เรียกว่าให้ผัวซัก
ขนาดเชื่อคอนี่คอได้ชักเองเชื่อมัน
เชื่อผัวได้สะ
มันเพลงมันมี
เชื่อผัวได้ผัวชักเองอยู่บ่
บ่ได้ชักคอย
บ่ได้ชักจักเทื่อ
ให้ผัวซักเอง
มันชัก ชักเอง
เชื่อมันน่ะมันชักเองแบบนี้บ่
เออ
ชักเอง
เออเชื่อเจ้ากับลูกนี่เจ้าเป็นคนชัก
โดยคอยละเมอยก็ได้
อืม
ปัดพื้นในตอนเช้านะ
ตัดพื้นอีก
อืมนี่เด้
เฮ้ย อันนี้
โดย
ลำไหมก็ไม่นี่
แม่น
เจ้าบ่ตัด
บ
ทำดีๆบ่เวียงเอ้ย
่ ตัดจากอันผัวคอย
ผัวเจ้าเป็นคนตัด
ตัดพืช
โดย
แต่เจ้าฮ้อนงาน้อยมัน
โดย
เออตัวนั้นบ่
อ่างาน้อยมันน่ะนางดอย
โดย
แต่ว่าตัวลำใหญ่มันน่ะผัว
เออเออเออ
ฮะ
เป็นอะไรภูมิใจบ่ผัวปั๊มต้นไม้ใหญ่ลง
โดย
ดีใจเนาะ
ภูมิใจบ่ดีใจบ่
ดีใจนำ
ดีใจน้ำ
โดย
มืออื่นนี่จะเอาตัวนี้บ่มืออื่น
มันไปมืออื่นนะมื้อนี้ได้ให้มันเมื่อแล้วตัดโลด
โอ้มือนี้มาเลยสั่งให้ตัดรถ
ตัดโลด
ว้า
โอ
ลึก้แท้
มื้อนี้ได้
เดือดอะดีเนาะ
มื้อนี้ได้กันไปมื้ออื่นมื้ออื่น
มือนี้ได้จะต้องให้เรามาจากหน่อยเรามาได้จากหน่อย
จะว่าเราสีมาจากมุง
จักแล้วขอดูพูนำได้ตอนนั้น
นี่ว่าจะน้อยจะน้อยพิงก้อยคือมันนั่นนะ
เออยันว่าว่าคือจักหน่อยคือตะกี้อะนะบ่จักบ่
อืม
บ่จักได้ตอนนั้น
จะหน่อยก็ว่าเอ้ยจะหน่อยมันมาจะหน่อยมันมาเลยติ
อืม
มันมาแล้วว่า มันมีจักมันมีพอนุดมือแล้วมันมาแล้ว
นอนเสมอแล้วก็มาแล้วเนาะน้องลอยเนาะ
มาแล้ว
ป้าให้น้องลอยเอาลูกเฉย
ค่อยเอาน่ะเขาบ่ได้เมื่อยคือซัง
ยาเมื่อยได้บัดนี้
อย่าเมื่อยคือกันหาแล้ว
เอา
นาน
ค่อยเอาลูกนี่คนสิตายแล้วไปอาบน้ำอะไรไปตักน้ำมื้อเช้านี่ก็ได้
ตักน้ำอยู่ไสบัด
น้ำโหยนี่
น้ำห้วยตักมายังน้ำห้วย
น้ำคิดนี่ น้ำคิด
เอาคือว่าอยู่ห้วยซะ
ก็อยู่ห้วยแล้วว่า
น้ำสร้างบ่
โดย
เออ
น้ำสร้างอยู่ห้วย
โดยน้ำได้สิหมดแล้วน้ำจักนะนะ
ไผจะเอาลูกเจ้าทา
พายสิปิงน้ำนี่
เป่งในได้เพิ่นเกี่ยวข้าวเจ้าว่าอยากให้เพิ่นเป่ง
นี่คอยเอาลูกนี่คอยอยู่เฮือน เอาแบบนี้แล้วไม่ได้เอาซอย
ข่อยสิบอกเด้อเรื่องหนึ่งเด้อข่อยสิ
คอยคอยให้พวก
ยินบ่น้องดอย
เอาซอยลูกนี่
อย่าพังพังข่อยเว้าก่อนข่อยสิบอกนี่
คอยเมื่อย
ไปเรื่อยๆเนาะ
ไปเลยเลยได้ไม่ได้
เอา
อยู่เหือดแม่นี่
ข่อยว่าเจ้านั่นไปเรื่อยๆให้บ่เวียง
เออ
เด้อ
เพิ่นเว้าก่อน
พัง
เด้อ
พังข่อยเว้าก่อนข่อยสิบอกเจ้าเรื่องนี้เด้อ
เออ
เด้อ
FC เพิ่นบอกมานี่กะว่าเรื่องเพิ่นเพิดลูกนะบ่ให้ทิ่มไปเถอะที่
แม่นั่นแหละ
แล้วก็ขุดฝังเอา
ก็ขุดแล้วเมื่อเช้านี่
ขุดบางแน่คือย่างยายมากัดบางแน่ย่างหลายทั่วเลินผู้ตัวนั้นก็ข้างอยู่ฉลามผู้
เมื่อเช้านี่ก็ขุด
มีแต่ฟังเอาฟังดินเอาผู้ฟังไปตามเจหัวเจหยังผู้
มาแกกู้ เจาะเบิ่ง
ขุดฉีกเลิกไงนะมันละขุดชำคุมจิโร่นี่มันก็จ่อไล่แหละมันควัดไล่แหละ
ก็ตื่นๆหน่อยดิ
แม่นอันนี้บ่แม่น
พังได้น้องลอย
เด้อ
อันนี้มันทิ่มมันก็หนักข้างไว้ฉลอกฉลามเนี่ย
เออ
ปิดซาซ่าอะไรแต่มัน
นี่นะแล้วมันนี่ก็ทิ่มซาซ้ายมาเอามากัด
บ่งามเป็นบ่งามนะ
มันบ่งาม โดยได้ต้องเฮ็ดและมือน่ะ
เงิน
เด้อ
เฮ็ดแล้ว
คักแน่บ่
เอาอืม
คำบ่นั่นนี่คักแน่นี่ห่วย
เวลา แขกคนมาหลายหน้าหลายตาเนาะ
แม่น
โอ้โอ้
ต้องอันนั้นได้พี่น้องเอ้ยเพราะว่า
ต้องรักษาความสะอาดเฮือนก็แล้วแล้ว
ยัง
เลื่อนแล้วน้ำสักเชื้อลูกนี่เด้
เชื่อลูกก็แม่นสิซักคุมื้อ
สักขมืออะไร
แม่นบ่
แม่น
คักแน่บ่มื้อเฮิงๆข้อยเห็นชักเทื่อหนึง
นะฮะจากมื้อนี้
เออก็แต่ข้อยมาหาก็เห็นมื้อนี้แล้วห้อยหยางๆแบบ
มันบ่มีสบู่สบู่สิใส่ก็บ่มี
คือบ่ซื้อเงินได้พันหนึ่งเมื่อวานนี่
ซื้อจากหมดแล้ว
เอ้าเงินผัวตัวนั้นกะ
กินเงินผัวแล้วหมด
เอาเงินเจ้าได้ซะคือว่าบ่ลาวว่าจ่ายค่าแห้งน้องดอยอยู่เมื่อวานนี่
โอ้ยคอยเสียวายานลูกคอยเจ็บท้อง
อ่าน
บ่ยานลูกสำบายนะ
อย่าลูกสบาย
เมื่อยแล้วข้อย
อย่าลูกบ่สบาย
เออเอาแบบนั้นแล้ว
แห่กระตุงกระโตไว้ที่บ่ให้ทงให้ไทยที่บ่
เฮไว้เลยบ่ซื้อหยังจักเทื่อหลายแล้วเงินเจ้าน่ะ
อืม
อ้างทงเลยดิ
นั่งถงแล้ว
ผัวไปกินหมดเดี๋ยวจัก
เจ้าผัวไปเซ็นบัตรผัวไปเซ็นเหล้าบัตรไปเซ็นแล้วเลยบัตรชื่อแพบบ่อยากซื้อ
เมื่อวานนี้ก็
กิน
ชื่อ
กินบ่ได้เงินวานนี่กินอยู่บ่เหล้าวาน
เรา
แม่น
เออทางไหนกิน
เออบ่บุญมี
เมาบ่
เมาบ่เมื่อวาน
ชุดยอดเลย
สุดยอดเลย
อืมเต็มที่
รอบ่คืนนี่รอบ่
น้องลอยพูดความจริงแล้ว
เต็มสเต็งเลย
เต็มสติง
เต็มสติ
พอดน้ำอยู่บ่มีพอดอยู่บ่
ไม่ได้พรมันไปแล้ว
อัน
มันกินเราเลย
ไปบ่ ยันว่าเมาแต่พอนเชิญ
เต็มสติงเลยบ่นาง
พ่อเกี่ยวกันกับเมียเลยดิ
แม่เนี่ยพรเกี่ยวเมีย
แม่นบ่น้องหลอย
บอเลี้ยวพอ
บ่ได้พ่อนเกี่ยวกันบ่
ไม่ได้สนใจเลย
ไม่ได้ชนบ่
เคยนอนเฉย
คือบ่ชนแหน่
โอ้ย
แต่เก่าเจ้าคือว่าเราเมาเราอยากหยอกรถเจ้าบ่
โอ้ ฮะอันนี้ดิหากระเติ้นไม่ชักเครื่อง
อ้า แบ่ก็แบ่บุฟเฟ่ต์กินหาได้กินห่วงข้าวบัดนั้นไก่ก็ไก่บุฟเฟ่ต์จนบ่อยากข้าว
ที่จะเปิดดิ
เฮ็ดเพื่อแบ่เพื่อข้าวดีเพื่อไก่เพื่อหยังก็ดีเนาะข้าวนี่
ไปกินเลยเลย
กินมันก็จะ
เต็มสเต็งเลย
เพื่อ เต็มสติง
เต็มสติงเลยเนาะ
กินแต่เช้านี่
เพื่อ
กินแต่เช้าพุ่นบ่
อืม
เพื่อที่
เออใครจะลอกแบ่เราเองเนาะ
ไปสร้างอะไรกระดำเดิง
ก็เลย
ประเดประเด
เบิ่งกล้องพี่ไหมไปเดียวเบิ่งคนอยู่ทางพู้น
เลี้ยวเลี้ยวนะเฮ้ยจะเป็นยัง
โอ้นางดอยเรือบัด
โอ้
โหดแท้นางดอยนะเว้าหยังก็บ่ไล่มีแต่ชุดเดือดใช่รถนั่น
ข้าเฮือนแล้วนี่ดิ
ถ้าเฮือนได้อ่อนบ่
บอแล้ว
บ่มาเด้มื้ออื่น
คอยจะกินปลาตอนนั้นอื้อ
อยากปลาตัวใดอีกบาดนี่ฮะ
ว่าป่ายังอยู่ว่าผัวเอามาก็ได้
เออ ปลาผัวมาก็ยังอยู่
ปลาเจ้าซื้อฮะ
ฮะ
ฮะ
เจ้าซื้อตอนนั้นนะเด้มาเวียง
เอาจะให้ข้อยซื้ออีกเลย
ซื้อ ไม่ชื่อนะ
เอาเงินมาจะใช้เงินยังบ่มีเจ้าได้ยังสิเอามาแบ่งข้อย
อืมเงินเงินพันหนึ่งเมื่อวานนี่ดิ
เออ
โอ้โหคอยแฮงบ่มีคือกันเจ้าบ่ได้
บ่มีอะไรข้อยเห็นอยู่บ่เราให้ในคลิปในโทรศัพท์น่ะ
บ่มามา คอยแฮงบ่มี
เบิ่งเปิดให้นางดอยเบิ่งก่อนเอาตัวเบิ่งเปิดเบิ่งให้เบิ่งก่อนเด้อว่าเราเอาเงินมาให้เจ้าวานนี่เด้อ
พี่ชายเปิดไหม
นางลอยยั่ว
เจ้าเห็นนะตาเจ้า
เอา
มา
กล้าเว้าเถียงข่อยแท้นางดอยนี่
เงินเงิน เงินมาเราให้เฮ็ดเฮือนนี่เจ้าเห็นนะ
เห็น
สิบพัน
มีสัญญาณนะ
เพิ่งมันบ่มีสัญญาณมาจักดีบ่
สิบพัน
สิบพัน
จังสิบพันมีแต่ใบเชน
เนาะ
จริงๆว่าสิบพัน่
แม่นบ
เฮียนตัว
โอ้ยบ่ได้บ่ได้ถ่ายตัวนี้
ผัวน้องลอยคือปบน้องลอยวะเบาลาวบ่ได้มานำบ่บัดนี้
มาพี่ลูกมาพี่ ไป
เบาลาวนะ
บ่ได้มา
เราอย่ามาเลย
อะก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 ะ
เออเฮือนแล้วแล้วบ่มาแล้วบัดนี้
เออ
แต่เจ้าก็น้ำตาไหลแล้วคิดฮอด
เราอย่ามายัง
มาเร็วว่าสิปัดนี่โอ้ลูกคอยอยากลิ้นนี่
เบ้าไปทางใหม่เลยเด้อผู้
บ่น้องลอย
มาดูบ่เวียง
เฮ็ด
เฮ็ดนะมันบ่งามนะเฮ็ดบ่
เป็นหยังน้องดอย
ฮะ เป็นหยังมื้อนี่ฮะ
ให้ให้ลูกคอยนอนสบาย
เอ อ
อืมแต่กี้คือบ่เฮ็ดจ้ะ
คิรินเจ้าเห็นบ่
เออ
เอ้าแต่เช้านี่ตอนนั้นคือว่ามานั่งอยู่นี่คือว่าแก้ฮอดเชื้อลูกเนาะ
แก่แล้วมันอาบน้ำบ่แก่ว่าจ้ะ
อารมณ์บ่จอยแล้วน้องดอยบัด
อ๋อ เดือดแท้นี่ผัวบ่หยอกตอนเช้านะ อันนี้ข้อยจักอยู่
แม่นบ่น้องลอย
บ่แล้ว
เอ้ยมันคือบ่มาสัญญาณนี่วะ
ผัวอยากได้กลางคืนบ่
บ่
สงสัยเด้อน้องลอยเนาะ
ผัวป่วงรถผัวบ่หยอกตอนเช้ารถเดือด เดือดตลอดถามหยังก็มีแต่เดือดตลอดน้องดอย
เพิ่นสั่งให้อันอ่าอ้ายมันเกิงเรามาจุ่มแก้มมาหนึงที่ว่า
ว่าสิติดจักให้เอิ้นได้กินนี่คำเราได้ยินเสียงจักเราขึ้นมาแล้วคำเราได้ยินเสียงจักนะ
อ่า
น้องลอยไปเอิ้นแม่ผัวจันนะ
โอ้ยไกลไกล
บ่มีสัญญาณบ่คำ
บ่มีสัญญาณ
เขาเขาเบิ่งหยังก็บ่ได้
ใจสำใด
ฮอดอยู่บ้านสวรรค์พุ่น
เคยไปบ่สวรรค์
บ่เคยไป
ฮะ
ได้ยินแต่ชื่อนะน้องดอยบ่ไปเด้อๆ
เว้าไปเรื่อยๆเลยมีปากอยู่
เอ้า
อืม
ถ้าบ่มีปากมันเว้าบ่เป็นนะ
ฮะ
เออบาด
อ๋อเดือดแล้ว
แฮ
เออ
FC นั่นแหละก็
งเดือดไปบาด
FC ให้ด้วยน้องดอยเว้าแบบนี้เจ้ายักอยู่บ่ว่า FC ให้เป็นแบบไร
จักแล้ว
อ่า
ตอนทำมาตะกี้คือบ่ได้เป็นอันนี้เนาะ
อ่า เพื่อนแล้วไล่จักไล่หยังโดดเว้าไปทั้งไม่บานไล่เงินค่าช่างค่าหยังบ่อยากให้มาบ่
มาเนาะ
ฮะ
มา
ถามหยังก็คือว่ามีแต่นั่นแท้ซะ
โทรกลับอย่างเดียวติ
แม่น
น้องดอยเปลี่ยนไป
โอ้ยข้อยอยากเขาคือกัน
เอ้าอยากเข้าว่าสิ
เอ้า เราหิวข้าวบ่จักเชิอารมณ์เสียบ่แค่นว่าอยากข้าวนี่แม่นอารมณ์เสียโลด
โดย
เอ
อ๋อแกงแมงภูเด้คือว่าว่าแกงแมงภูอยู่กิน
อ
สิใช่
เอ้าบ่จอยว่าแกงแมงภูน้ำหมอ
ในหม้อนั่นใด
ไม่เห็นแกงไม่พูดกินบ่
กินฮอดแกงแมงภูได้น้องดอย กินแกงแมงภูมีสัตว์มีพิษแน่ประจักสัตว์อสูรแน่ประจักก็สิอยากให้นี่เนาะ
เนาะอารมณ์ร้อนติ
แม่นบ่น้องลอย
ไผอันนี้ไผจับเงินอันนี้ผู้ไผจับเงินอันนี้นะ
ค่อยเลย
ฮ่าน <laughs> ฮ่านไผเธอไผเป็นคนได้เงินน่ะฮะ
อ่า
ค่อย
เออก็เจ้าแหละเจ้าว่าข่อยบ่ฮู้บ่เขามีหลักฐานแหน่เขาจังเว้า
บอกว่า
จะมาใช่เนี่ยแม่ตี้
นี่ไผจะยืนอยู่ใกล้หัวข้างในนี่
น้องลอย
คั่วเลย
<laughs> บัวเข้าไป ฮะฮะ
ค่อย
นั่น
ยืนอยู่นี่
เออ
แม่นบ่
แม่น
อ่าเธอ
ข้อยอยากกินมะเกือบ่เห็นตลอดนอน
อย่าเฮ อย่าเฮียนตัวกันเด้อ
จะตัวว่าน้องลอย
โดย
เป็นหยังจังตัวเอาข้อยสิถามเอาเป็นหยังจังตัว
บ่ได้เป็นหยัง
ยันจุข่อยก็อันบ่เวียงบ่จอยขอนำมาจัก
บ่
บ่เลย
ย่านย่านจุบข่อยคอบ่จังตัวเงินน่ะ
บ่เลย
เอาไล่เงินอยู่ก็ว่าบ่ได้ฮะ
อย่าถามนะแบบนั้นนะ
เอ้
เอา
ขออยากอยากขาวเลย
าบาทนี่ เราหิวเขาอันนี้
เขากินหน่อยเดียว
ว่าจอยอึ้งเลยว่าจอย
ว่าจอยเทพ
บ่เราบ่ยอมให้ถาม
พูดไม่ออกเลย
อืม
อ่า
เฮ็ดจั่งใดบาดนี่
ถามแบบไหนฉัน
เด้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 
ฮะเจ้าอยากให้ถามแบบใดซะน้องดอย
ทำมันได้
ฮะ
บ่
เจ้าอยากให้ถามแบบใดซะ
ห้องโดยเหลือจ้ะ
อยากให้เอาปลามาให้แบบนี้ ฮะ
เว่าไปนำเรื่อยๆเด้อนั่นไงถามใดๆก็เว่าไปนำเรื่อยๆเด้เนี่ย
มี